ท่านอ้นเยี่ยมน้องๆมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมประชาชนดีใจขอกอด ขอกอดได้ไหม ท่านอ้นเยี่ยมมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมประชาชนดีใจขอกอด เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม หกหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวาสนานานุ่วมหรือเล็ก ผู้สื่อข่าวการเมืองชื่อดังได้โพสต์คลิปวิดีโอ ถึงภารกิจของท่านอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ หลังจากเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ หก สิงหาคม หกหก ที่ผ่านมา พร้อมข้อความว่าขออนุญาตกอดท่านได้ไหมคะ ท่านอ้น เยี่ยมเด็กๆ มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม บ้านแห่งความหวัง โดยมีประชาชนขอเข้าสวมกอดร่ำไห้ด้วยความดีใจที่เห็นกลับมาเมืองไทย สำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าวเผยให้เห็นบรรยากาศขณะที่ท่านอ้นยืนพูดคุยกับประชาชน โดยประชาชนกล่าวว่าขออนุญาตกอดได้ไหมคะ ก่อนจะเข้าสวมกอดท่านอ้น โดยท่านอ้นก็สวมกอดผู้ขอเช่นกัน ด้านเพจดังได้โพสต์ภาพขณะที่ท่านอ้นเยี่ยมศูนย์เด็กอ่อนในสลัม บ้านแห่งความหวังอ่อนนุช พร้อมพูดคุยกับน้องๆ